สวัสดีนะจ๊ะทุกคนจ๋ามาพบกับหนิงอีกแล้วจ้ามาดามหนิงสะใภ้ตุรกีมาดามขี้กากด่าโกนนะจ๊ะสโลแกนมาจ้าก่อนจะไปฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนูด้วยนะคะทุกคนจ๋าอย่าลืมนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ดูด้วยนะ มาจ้าวันนี้หนูจะมาพูดเรื่อง พี่คนหนึ่งที่แกคอมเมนต์มาเนาะยาวมาก แต่ว่าหนูคิดว่าน่าจะไม่ใช่คนไทยเนาะ แต่หนูไม่รู้ว่าพี่เขาจะฟังในสิ่งที่หนูพูดรู้เรื่องหรือเปล่าหรือว่าแกไปฟังแปลเอาเนาะเพราะว่าหนูก็ไม่ได้ใส่ซับไทยซับภาษาอังกฤษหรือว่าอะไรแบบนี้เนาะ ถ้ายังไงแล้ว เขาชื่ออะไรก็ไม่รู้ หนูจะมาอ่านคอมเมนต์แกให้ฟังเนาะเป็นทีละข้อไปเนาะแกบอกว่าผู้ชายมุสลิมปฏิบัติต่อผู้หญิงอย่างไรแกเหมือนตั้งคำถามแล้วก็ตอบคำถามของแกไปในตัวเองด้วยเนาะ แกบอกว่า ผู้ชายมุสลิมปฏิบัติต่อผู้หญิงอย่างไร ข้อที่หนึ่งนะคะหนูจะมาตอบคุณพี่นะอันนี้หนูจะพูดก่อนว่าหนูไม่รู้ว่าคุณพี่อ่ะหนูไม่รู้ว่าพี่อ่ะ เข้าใจในสิ่งที่หนูพูดหรือไม่ ประเทศตุรกีมุสลิมหรือที่ไหนอิสลามพุทธ คริสต์อะไรก็แล้วแต่ หนูคิดว่าทุกคนปฏิบัติต่อผู้หญิงดี แม้แต่ประเทศตุรกี ที่เขานับถือศาสนาอิสลาม แต่เขาก็ปฏิบัติกับผู้หญิงดี บางคนก็มีบ้างที่จะกดขี่ภรรยาของเขา เนื่องด้วยสาเหตุอะไรนั้นเราไม่รู้ไม่อาจรับรู้ได้แต่ ในขณะเดียวกันหนูก็เป็นภรรยา เป็นเมียเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของสามี ที่นับถือศาสนาอิสลามเขาก็ปฏิบัติต่อหนูดี ไม่มีกดขี่ข่มเหงนะคะ อันนี้หนูอยากให้พี่เข้าใจใหม่นะคะ ต่อไปจริงหรือไม่ที่พวกเขาควบคุมผู้หญิงของพวกเขาอย่างหนัก โอ้ my god ฉันไม่รู้ว่าคุณไปรับฟังข่าวสารจากที่ไหนมา หรือไปฟังจากสารคดีอะไรมา ที่ประเทศตุรกีกดขี่ข่มเหงผู้หญิงควบคุมผู้หญิง อยากจะบอกคุณไว้ตรงนี้ว่าที่ประเทศตุรกีไม่มีการกดขี่ข่มเหงหรือควบคุมผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงตุรกีไม่ว่าจะคุมฮิญาบ หรือไม่คุมทุกคนสามารถมีสิทธิเท่าเทียมกันทุกคนสามารถทำงานได้ทุกคนสามารถ ออกไปทำงานได้ขับรถได้อยากให้คุณเข้าใจใหม่ตรงนี้ พวกเขาปฏิบัติต่อผู้หญิงไม่ดีไปกว่าสัตว์เลี้ยง อันนี้ก็ขอบอกว่าไม่จริงค่ะ เขาไม่เคยปฏิบัติกับผู้หญิงแบบสัตว์เลี้ยงเลย เขา ให้ภรรยาของเขาอยู่กินดี ในขณะที่ฉันเห็นนะทุกวันนี้ที่ฉันเห็นคือเขาให้ความสำคัญกับผู้หญิง ประเทศตุรกีให้ความสำคัญกับผู้หญิง กฎหมายของเขาคุ้มครองผู้หญิงอยากให้คุณเข้าใจตรงกฎข้อนี้ด้วย ฉันไม่ทราบว่าคุณไปเจออะไรมาแต่ว่าสำหรับฉันแล้วที่นี่ดี ดี เพราะเขาเป็นประเทศที่เปิดและอิสระเสรีในทางความคิดในทางแต่งกายในทาง ทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ ฉันรู้วัฒนธรรมของพวกเขาผู้หญิงไม่มีความหมายในสายตาของพวกเขา ไม่จริงค่ะ ฉันคิดว่าถ้าคุณรู้วัฒนธรรมของพวกเขาคุณต้อง รู้ให้ลึกกว่านี้ฉันไม่รู้ว่าคุณรู้มาจากที่ไหน ฉันไม่รู้ว่าคุณรู้มาจาก โทรทัศน์ข่าวสารโลกออนไลน์หรืออะไรฉันไม่รู้ แต่ฉันอยู่ณจุดนี้ตรงนี้ประเทศตุรกี ประเทศตุรกีไม่ได้กดขี่ข่มเหงผู้หญิงทุกคน ทุกคนให้อิสระเสรี ทั้งทางความคิดการแต่งกาย ฉันรับประกันฉันคืออันนี้คือเรื่องจริง ฉันรับประกันจากชีวิตของฉัน จากการเป็นอยู่ของฉันณตอนนี้นะคะ ความคิดของฉันความคิดเห็นส่วนตัวของฉันฉันชอบผู้ชายยุโรป และอาเซียนมากกว่าเช่นไทย จีนแกพูดมาอย่างนี้เนาะ น่าจะเป็นผู้หญิง น่าจะเป็นผู้หญิงเนาะ ฉันชอบผู้ชายแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคล เช่นคุณชอบอาจจะชอบอาเซียนแต่ <coughs> ประเทศตุรกีเขาก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้น ทุกคนมีทั้งดีและก็ไม่ดีต่อให้คุณชอบอาเซียน ผู้ชายอาเซียนก็มีทั้งดีและไม่ดีกดขี่ข่มเหงก็มี ฉันเป็นคนไทย ฉันย่อมรู้ว่า เป็นแบบไหน ตกลงนะคะโอเคนะ อันนี้ผ่านไปฉันอาศัยอยู่ในสหภาพยุโรป35 ปีในเบลเยียมฉันได้รับทุนการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเพื่อศึกษาเบลเยียมเป็นประเทศที่สวยงามและเล็กค่อนข้างสะอาดสงบมีความปลอดภัยสูงมีความมั่นคงในชีวิตสูง ระบบการรักษาพยาบาลที่ดีมากถ้าคุณเป็นอิสระเหมือนอากาศหนาวแต่ชีวิตที่นี่แพงมากด้วยความรักมากมายจากเบลเยียมนะจ๊ะ แกเขียนภาษาอังกฤษมาเนาะหนิงอ่านไม่ออก หนูอ่านไม่ออกนะ ประเทศตุรกีก็มีความปลอดภัยเช่นกัน ฉันก็แต่งตัวหรือออกไปไหนตอนคืนก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรทุกคนสามารถออกกลางคืนได้ ไม่มีปัญหาอะไร คือฉันคิดว่าถ้าเราไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้เขา ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้เขา เราไม่ไปทำอะไรที่เลวร้าย ทุกที่ก็อาจจะปลอดภัยสำหรับเราเสมอ ฉันคิดเช่นนั้น ที่นี่การรักษาพยาบาลอาจจะย่ำแย่อาจจะไม่ขนาดเบลเยียม แต่ที่นี่ก็ ถ้าเป็นเอกชนก็รักษาดี ถ้ามีตังค์เนาะก็พูดซะง่ายๆเนาะทุกคนอยากให้ทุกคนนี่เปิดใจกับประเทศตุรกีใหม่ ฉันอยากให้คุณเปิดใจและก็มีความคิดใหม่กับประเทศตุรกี ประเทศตุรกีก็สะอาดค่อนข้างสงบที่ที่สงบก็มีที่ที่วุ่นวายก็มีอย่างเช่นในเมืองหลวงใหญ่ๆเช่นอิสตันบูลที่สงบก็มีมากมายประเทศตุรกีมีที่สวยงามเยอะแยะมีที่ให้คุณท่องเที่ยวเยอะแยะที่สงบเยอะแยะ ที่ปลอดภัยก็เยอะแยะเช่นกัน แต่ในขณะเดียวกันก็มีที่ที่ไม่สงบก็มีไม่ว่าที่ประเทศไหนหรืออะไรยังไงเนาะทุกที่อาจจะมีปัญหาอะไรบ้างแต่เราซึ่งเราก็ไม่รู้ มันเป็นเรื่องภายในประเทศของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ที่นี่การศึกษาประเทศตุรกีก็ดีสำหรับหนูก็ถือว่าดีฉันคิดว่าคุณควรจะคิดทบทวนใหม่ ในประเทศตุรกี ฉันไม่ได้คิดว่าฉันอยู่ประเทศตุรกีมีสามีคนตุรกีแล้วเข้าข้างประเทศตุรกีนะ แต่ฉันคิดว่าฉันเห็นในส่วนที่มันเป็นความจริง หรือบนโลกใบนี้มันมีทั้งคนดีและคนไม่ดี และทุกศาสนาก็สอนให้คนเป็นคนดี สอนให้ทุกคนเป็นคนดี ไม่ว่าจะคริสต์อิสลาม พุทธอะไรบ้างที่ฉันไม่รู้ ฉันคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างสอนให้คนเป็นคนดีแต่คนมนุษย์คนเรามันก็ย่อมมีกิเลสมีความโลภความอะไรอะไรแบบนี้เนาะมันก็ต้องมีบ้างที่จะไม่สงบหรือทุกคนก็อาจจะดิ้นรนมันเลยทำให้ชีวิตอาจจะวุ่นวายหรืออะไรแบบเนี้ยแต่โดยรวมแล้วประเทศตุรกีเป็นประเทศที่สวยงามมีที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพามุคคาเล่ที่ไหนอีกอะคาปาโดเกีย อันทันยา มูล่าบอสลูม โอ้ยเยอะแยะเลยทุกคนค่ะ ฉันอยากให้คุณเปิดใจ แล้วก็เปิดความคิดใหม่มาดูคลิปฉันบ่อยๆก็ได้นะ ติดตามฉันด้วย ถ้าฉันมีเงินเมื่อไหร่ ฉันจะพาคุณไปท่องเที่ยว ในที่ต่างๆในประเทศตุรกี ฉันจะพยายามไปให้ได้ทุกที่ ฉันอยากจะให้คุณได้เห็นประเทศตุรกีว่า บางที่มันก็อาจมีที่ที่เลวร้าย แต่ตรงไหนที่มันไม่ดี ตรงไหนที่มันเลวร้าย เราก็เลือกที่จะหลีกเลี่ยงเราก็ไปที่ที่สวยงามใช่ไหมมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยว่าเราจะไปทำอะไรให้มันเดือดร้อนกับตัวเองไหมอ่ะทุกคนเข้าใจใช่ไหมสำหรับคนนี้น่าจะ น่าจะไม่ใช่คนไทยเนาะน่าจะแปลมา ฉันอยากถ้าคุณผ่านมาเจอคลิปของฉันอีก และดูคลิปวิดีโอของฉันอีก ฉันอยากให้คุณเปิดใจ มองประเทศตุรกีใหม่ เพราะประเทศตุรกีก็สวยงาม และพร้อมจะยินดีต้อนรับคุณเสมอ เขาชื่ออะไรอ่ะหนูก็ไม่รู้ว่าแกชื่ออะไร ชื่อเป็นภาษาอังกฤษ หนูอ่านไม่ออกเนาะเขาจะชอบ ไทยชอบจีน อะไรแบบเนี้ย แถบอาเซียนเนาะ ฉันชอบผู้ชายยุโรปและอาเซียนตุรกีก็ยุโรปนะครึ่งหนึ่งก็ยุโรปเด้ออีกซีกหนึ่งก็ยุโรปนะ ฉันอยากให้คุณตรงคิดตรงนั้นเนาะเพราะตอนนี้ประเทศตุรกีเขาเปิดโลกแล้ว คนส่วนมากก็เริ่มจะเหมือนยุโรปเข้าไปเกือบจะทุกทีแล้วนะทุกคนเนาะการแต่งกายเขาก็โป๊ะๆว่ามันแบบ ไม่ใช่คุมหมดอะไรแบบนี้ไม่ใช่แถบ ขอโทษนะคะไม่ใช่แถบอิรักอิหร่านอะไรแบบนี้ อยากให้คุณเปิดใจลอง คิดกับตุรกีใหม่นะคะ วันนี้ก็มีมาพูดแค่นี้เนาะวันนี้มีจะแบบมีสาระนิดนึง จะแบบไม่หัวเราะมากอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าดูแล้วผัวหนูบอกว่าหัวเราะอะไรนักหนาเหมือนคนบ้าเลย <laughs> หนูไม่ได้บ้านะแต่หนูมีความสุขในการเล่าไงในความรู้ที่หนูได้รู้มาอะไรประมาณนี้เนาะถ้ายังไงแล้วฉันอยากให้คุณได้เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆนะทุกคนค่ะวันนี้หนิงก็ขอขอบคุณมากประเทศตุรกีดินแดนสองทวีปแห่งนี้รอคุณอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ